สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่โครงการ Aspire Asoke-Ratchada นะครับ ห้องนี้ผมเห็นแล้วก็รู้สึกหลงรักตั้งแต่แรกพบเลยนะครับ สำหรับห้องนี้ก็มีพื้นที่ทั้งหมด 50 ตารางเมตรนะครับ เป็นรูปแบบ 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำนะครับ โซนที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ก็คือบริเวณของ Living Room นะครับ เป็น Common Area เวลาเราเข้ามาแล้วเราก็จะเจอโซนของห้องครัวแล้วก็ห้องนั่งเล่นนะครับ สำหรับห้องถัดมาก็คือห้องนอนนะครับ สังเกตห้องนอน Master Bedroom ห้องนี้จะใช้สีคนละโทนนะครับ เป็นสีโทนเย็นต่างจากห้องนั่งเล่นครับสำหรับข้อดีของสีนี้ก็คือจะทำให้เรานอนหลับดีขึ้น แล้วก็นอนหลับนานขึ้นนะครับ ถ้าใครไม่รู้มาก่อน และในห้องนี้ก็ให้เฟอร์นิเจอร์มาครบครันเลยนะครับ มีกระจกบานใหญ่สำหรับแต่งตัวได้เต็มเลยนะครับ แล้วก็มีเก้าอี้ที่สามารถนั่งจิบกาแฟตรงวิวหน้าต่างได้ แล้วก็มีครับส่วนของโคมไฟที่ประดับมีแอร์ให้มานะครับ ถัดไปอีกก็คือบริเวณของห้อง Second Bedroom นะครับสำหรับห้องนี้ก็จะเป็นเตียง 3 ฟุตให้นะครับ สำหรับบริเวณใต้เตียงตรงนี้ก็สามารถใช้เป็นที่เก็บของได้นะครับ แล้วก็มีโต๊ะนั่งทำงานให้มีตู้เสื้อผ้าให้มาครบครันเลยนะครับ ใส่เสื้อผ้าได้เยอะมาก ครับ โดยรวมแล้วพื้นที่ห้องนี้ก็เหมาะสำหรับน้องๆเด็กๆเลยนะครับ และก็คือกระจกแต่งตัวนะครับ ถัดมาก็คือห้องครัวนะครับ ตรงนี้ห้องครัวก็เป็นครัวปิดเหมือนกันนะครับ ในส่วนของเคาน์เตอร์ครัวก็ให้เครื่องใช้ไฟฟ้ามาครบ แล้วก็มีที่ดูดควันกันกลิ่นให้เรียบร้อยครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นบริเวณสำหรับเก็บผ้าหรือซักผ้าตรงนี้ได้นะครับ ก็จะมีประตูกั้นให้ครับ ก็โดยรวมแล้วห้องนี้พร้อมเข้าอยู่เลยนะครับ สามารถพักได้ 2-3 ท่านได้สบายๆเลยนะครับ และบริเวณสุดท้ายนี้ก็คือส่วนของห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำนี้ก็คือเชื่อมจากบริเวณทางเข้าของประตู แล้วก็สามารถเชื่อมกับห้อง Master Bedroom นะครับ ส่วนสุขภัณฑ์แล้วก็ shower ก็ให้มาครบนะครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจอยากสอบถามข้อมูล หรือติดต่อนัดชมก็สามารถทักเข้ามาได้เลยนะครับ สวัสดีครับ